วันนี้เสนอเมนู ลาบ หรือก้อย หรือเฮ็ดหยังกินเฮ็ดหยังเมนูหยังมื้อนี้
บ่จักแล้วแต่
ก้อย
อืม
ก้อยปลา อีก่ำน้อยใส่หมดแดงครับ แซ่บๆนำกัน รอติดตาม รับชม ปลาอีก่ำน้อยปลาถืกล้านนี่นี่ ก้อยกินแซ่บๆครับ
บ่ถนัดเว้ยบ่
หาหางมดแดงครับ
อยากกินหยาไปใช่ยัง
<laughs> ตามหาหางมดแดง ทำให้กินมดแดง ทำให้กินมดแดง
เนี่ยอย่าอย่าทันทีละ อย่าที่ละ
ทำให้กินมดแดงมาพี่มาพี่ยับไปพี่ เฮ้ย
เหนียวห้องไง
ไอ้นี่น้อย
อืม
อึดตายมันแท้ละมดแดง โอ้ อืมทำให้กินมดแดง อ่า อืม
พูดห้างหนึ่ง
เอาซะก่อนไปเรื่อยๆก่อนนี่ละ นี่ว่าห้างหนึ่ง นี่ว่า
อืม พี่เอาอยู่เทียงอีกกันบ่พอวะ
เอาวะ เอาวะป่านนี้ ตายยังตาย
อ้า กะสั่นให้มันเบิดเด้อติ อยู่ไหนพุ่น
ได้ยัง ขันเอาน้ำมัน ขันเอาคาโคเดอร์ขึ้นมา อืม น้ำสมมันเลยนี่ อืม เรียบร้อย
อืม
แข็งจนทดเลยแม่นบ่
อืม มันผงดีใช่ไหม
อือ นี่ละ
จังมันแข็งแข็งจุดๆอยู่
ลงหนึ่งบวงครับโอ้ อืม วะ อืม ลง พอ
นั้นเผ็ดบ่
ชูรสลง อู้ ฮะพอ
พอเดี๋ยวยันเค็มนะชิมมันก่อน
อืม ผักลง อู้ใส่ไปเลย ไปสิหลายมันผักนั่น แห้งใส่หลายแห้งแซ่บหลาย อืมพริกดิบใส่น้ำ ก้อยปลาอยู่ตรงไฮ่ตรงหน้าครับคนเขาให้เข้ากัน เป็นไง ชิมหรือเปล่า
บ่
อู้ ก้อยปลาครับพี่น้อง
ที่จังน้อยๆเนาะมาใส่อันนี้ก็สิหลายเนาะ
อืม
จิ้มก่อน
อืม ไง แซ่บบ่
แบบ อืมใส่ใบมะกรูด เยอะๆมันจะได้หอมโอเคบ่
อืม ต้มอย่าขมแน่เด้อใส่ขี้มันนำ
ใส่ขี้จ้ะ
อู้ ลาบปลาต้มปลากว่าจะได้กินนะครับอาหารเมนูนี่มันยากแน่เด้อ
ไปนำหามดแดงก็เมื่อยเลย
เรียน เรียนหาหมดแดงกับพ่อแห้งอะฮะ ใส่กล้วยก่อนนะรับแดกก่อน อือ
อืม
สุดยอด ต้มก็มีครับ
คนน้ำส้มเนาะ
ต้มน้ำปลาแดก <laughs>
ต้มน้ำปลาแดกยี่ต้น
ก็ต้มน้ำปลาแดกมา อือ แซ่บบ่ ก้อยปลา
แบบ
มันต้องมีแนวแก่
หืม หาเรื่องแก่สิกินบ่
กินผู้เดียวบ่แซ่บที่เนาะ มาสิกินเป็นหมู่
เป็นยังไง
อ่ะ เอากินเป็นหมู่ซั่นเอาไป ตั้งไว้แค่กินเป็นหมู่หรอกซั่น กินผู้เดียวบ่แซ่บ
อืมมันคือซอยจุเว้ย
อืม เบิ่งๆครับพี่น้อง ก้อยปลาเด้อนี่ คักขนาด ข้าวเหนียวอะไรบ่
เขาก็คือมันเหนียวแท้ล่ะคือจั่งบ่ได้อุ่นข้าวเหนียว
อืม
อืม
มึงดูก้อยปลา แล้วก็ต้มน้ำปลาแดกต้มหัวมันน้ำปลาแดกครับ แซ่บๆนำกัน